ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สนามบิน Imam Khomeini ประเทศอิหร่านกรุงเตหะรานนะคะ ก็คือว่าพอมาถึงเนี่ยเขาจะต้องใส่ผ้าพันคอไอ้แบบผ้าคลุมหัวแบบนี้ทุกคนนะ ผู้หญิงแต่ผู้ชายไม่ต้อง แล้วผู้หญิงเมื่อกี้คนในกลุ่มทัวร์เราอ่ะเขาใส่ชุดแบบสั้นประมาณหัวเข่าอ่ะ ก็ไม่ได้สั้นมากนะแค่หัวเข่าอ่ะ ไม่ได้เจ้าหน้าที่ไม่ให้ขึ้นมา ต้องไปหาเปิดกระเป๋าหรือหาผ้าหรือกางเกงอะไรก็ได้ใส่แล้วเขาก็บอกอ้าวซวยแล้วเพราะว่ากางเกงอ่ะมันอยู่ที่กระเป๋าที่โหลดไป เลยไม่รู้เขาทำยังไงเขาบอกใครที่ถูกระเบียบก็ขึ้นมาก่อนเลยขึ้นมาก่อน พวกเราขายาวกันหมด แต่ผู้ชายไม่เป็นไรผู้ชายปาก็ใส่ขาสั้นนะผู้ชายไม่เป็นไรผู้ชายไม่ต้องคลุมหัวด้วย
เออไม่ผู้ชายดีอย่างเงี้ย
ที่สุดน้องเขาเอาผ้าเหมือนแบบอย่างเงี้ยมานุ่งเป็นผ้านุ่งยาวๆไปอย่างนั้นนะผ่าน ก็คือประเทศนี้เขาสตริกไงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของศาสนาเรื่องอะไรด้วยใช่ไหมแล้วก็ เดี๋ยวขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็จะต้องรอต่อเครื่องตรงเนี้ยประมาณสามชั่วโมงแต่ตอนนี้คงไม่ถึงแล้วล่ะอาจจะถึงแค่สองชั่วโมงแล้วประเทศประเทศนี้คือ เราซื้อโรมมิ่งมาของ เอ ไอ เอส หรือของ ดี แท็ก อะไรก็ตามอ่ะจะใช้ที่ประเทศนี้ไม่ได้ที่อิหร่านเพราะเขาบล็อกหมดเลยถ้าเกิดว่าอยากจะใช้ Wi-Fi ก็ต้องไปที่เลาแล้ว Wi-Fi เขาจะแบบอ่อนด้อยมากเลยไกด์บอกว่าจะช้าแล้วแบบใช้แค่ได้แค่คุยไลน์อ่ะนั่นแหละแล้วก็ต้องเสียค่าเข้าเรายี่สิบ ยู เอ่อ ยู เอส ดอลลาร์ อ่าถ้าเกิดว่าไม่งั้นก็ไม่มี Wi-Fi ให้ใช้ฉะนั้นตลอดระยะเวลาที่รอต่อเครื่องเราจะไม่มี Wi-Fi นะคะ
เขาบอกถ้าใช้ไลน์ก็ส่งรูปส่งอะไรไม่ได้ใช่ไหมส่งได้แต่เทค
ไซไลน์ได้ได้มั้งน่าจะ
เจ๊บอกส่งได้แต่เทคอ่ะอืม
เอาเหรอไกด์บอกเหรอไม่รู้เขาบอกว่ามันคือมันน้อยมากต่ำมากอะไรอย่างเงี้ย
ไปไปกันดีกว่าค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขายของเหมือนขายของที่ระลึกหรือซูเปอร์อะไรเงี้ยมันมีน้ำอะไรแปลกๆอ่ะน้ำอะไรอ่ะอ๋อเชอร์รี่ไม่แปลกเท่าไหร่น้ำเชอร์รี่น้ำ blood orange ส้มที่มันเป็นสีเหมือนส้มสีเลือดอะ blood orange นะอันนี้อะไรอ่ะอ๋อน้ำอื่นๆก็จะคล้ายๆบ้านเรานะ
นี่อยากกินอันนี้ค่ะเป็นกาโตะเลย
แฟนต้าน้ำส้มแต่ว่ากระป๋องจะเล็กๆแล้วก็มี แฟนต้าน้ำมะนาวน่ากินนะอันเนี้ย มะนาวกระป๋องละเท่าไหร่อ่ะอุ้ยตายละ
อันนี้มันคืออะไรอะคะ
เดี๋ยวนะ ไหนลูก
เม็ดแมงลัก
ไม่แมงลักเหรอ
ทราบว่าเม็ดแมงลัก
ใช่ป่ะ
มันเสาวรสอะค่ะ
ไม่แมงลักมันต้องกลมๆป่ะไม่รู้เม็ดอะไรหน่วยเงินเขาก็เป็นเอ่ออิหร่านแต่มันอันนึงมันแสนห้า
ฮะ
แล้วมันคูณยังไงวะแสนห้า
ราคาเท่าไหร่นะ แสนห้า
กระป๋องละแสนห้าเหรอ อันนี้กระป๋องละสี่แสนห้า
แต่ก็ไป
ไม่รู้คูณยังไงอะไม่รู้
ซื้อน้ำเทียเป็นแสนอย่ากินแล้วไปแคมุน
ไม่แต่เขาบอกว่าหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์จะซื้อน้ำเปล่าได้ประมาณสองขวด อืม
นี่อยากกินอันเนี้ยค่ะ
อ๋อประเทศประเทศแถวแถวเนี้ยถั่วเขาขึ้นชื่อนะถั่วเขาอร่อยแล้วก็ไม่แพง
เออไม่กินน้ำกินถั่วดีกว่าจิ๋ว
น้ำแม่มีแล้วหรือจะเอาน้ำไม่ไม่ไม่ค่อยอยากกินหรือว่าเพราะว่ากลัวเดี๋ยวท้องเสียเดี๋ยวเราเดิน ค่ะ
เฮ้ยมันจะท้องเสียได้ไงคะ
เอาไม่แน่
ได้สิ
ได้สิ เนี่ยป้าดูมาถั่วถั่วอะไรไหม
หืม
นี่อัลมอนด์ salted almond
หืม
อันนี้มันเป็นถั่วลิสงธรรมดา นี่พิทาชิโอ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันล่างสุดอะไรคุณแม่ล่างสุด
ไอ้ พิทาชิโอทำไมมันเป็นสีน้ำตาลมันไม่เขียวๆอ่ะ ไหน
ล่างสุดนั่นแหละ
เนี่ยเหรอ
คือตาโจ้ใช่ไหม
ไม่ใช่ มันเป็นถั่วไอ้นี่เลยลิสง
อ๋อไม่เอาไม่เอา
วันหลังเราก็ไปอวดเพื่อนได้แล้วว่าเราเคยไปจับน้ำขวดละแสน
เออใช่
ถั่วเป็นแสนอิหร่านนะคะ ขนมทั่วไปอ่ะ อ๋อ มันมันก็เป็นซุปเปอร์ที่มีขนมทั่วไปมีแบบเนี้ย พวกมัฟฟิน อะไรแบบนี้
อันนี้อะไรคะเนี่ยโอ้โห
นะคะ นี่ไง ชิ้นละแสนห้านะคะ
แสนห้า
อืม
อืมนะคะถือนิดนึงนะคะ
มีอาหารนกด้วยเนี่ย
ไม่รู้คูณยังไง
อันนี้สองหมื่นเจ็ด
เม็ดทานตะวัน เออ เหมือนที่ไข่เจียวไข่ดาวชอบกินเป๊ะเลย
สองหมื่นเจ็ดห้าพัน ไม่สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ก็มีแบบช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย แล้วนี่อะไรอ่ะ ผลไม้แห้งเขาเขียนว่า
อืม
dry fruit อ่ะ
อุ้ย
ทำไมมันหน้าตาไม่น่ากินเลยอ่ะดูดิ
เหมือนขี้ดินเลยอะค่ะ
อืม
เออ มันเป็น dry mix กันหลายๆอย่าง แล้วก็อันนี้ อันนี้แกะมาให้แล้วเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรนะคะ หืม
เมล็ดอะไรนะ อันเนี้ย
พิทาชิโอไง
ใช่เหรอ
อืม
วิ
อ๋อ
ใช่เหรอคะ
ใช่เหรอ
ใช่
อืม
หรือไม่ฟักทอง
โอ้ยนี่มันร้อนหัวเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่ามันพันผ้าไว้อะร้อนมากเลย
เออมันร้อนเลย แล้วผมก็
ป่าถ้าเธอต้องพันเธอแย่แน่แล้วมันร้อนเหงื่อแตกมากเลย มีข้าวโพดรสองุ่น
เฮ้ยแต่ช่วงนี้ฟ้าเขาหนาว
อ๋อไม่ใช่ vinegar flavor
อืม
ข้าวโพดรส vinegar
vinegar มันไม่ใช่น้ำส้มสายชูเหรอคะ
นี่คลิปต่างๆ
นั่นน่ะสิสวนลุมเหรอฮะ
คลิป โจโจ้
โจโจ้ เออ ยี่ห้อโจโจ้
โจ โจโจ
มีเลป่ะ ไม่เห็นมีเลเลยเนาะ เป็นยี่ห้อโจโจ้
มีแต่โจโจ้เต็มไปหมดเลยค่ะเขาคิดโจโจ้กันเหรอคะ
เราจะเดินดูจนหมดไหมหรือเราจะไปฝั่งนู้นบ้างละ
เดินไปคร่าวๆไหนนี่บอกว่าถั่วอร่อยอยากกินถั่วมั้งคุณแม่ฮะ
เอามาซื้อถั่วไปสิแต่ว่าไม่
แต่มันซื้อได้ไหม
ก็ลองดูก็ได้นะ แต่เราเราคือเรามีความลำบากเรื่องของแบงค์เราไม่รู้เออ
เอออย่าเลยอย่าเลย
เราไม่ได้แลกเงินอิหร่าน
ไปซื้อที่ตุรกีดีกว่ามา
ใช่ นี่ไง Turkish Delight
หืม
เนี่ยหน้าตาเหมือนขนม Turkish Delight ชื่อดังของตุรกีนะ
หื ม ไม่มันน่าแปลกมากเลยอะค่ะเออ
มันจะเป็นเหนียวเหนียวหวานหวานแล้วใส่ถั่วข้างใน
อืม เหนียวเหนียวหวานหวาน
นี่ ใช่เดี๋ยวลองไป
หน้าตาเหมือนกัน
คล้ายๆหนมตุ๊บตับอะไรเงี้ยเหรอ
ชิม เออ เดี๋ยวลองไปชิมที่ตุ้รกีดู
โอ
คือเขาบอกว่าอร่อยมาก แล้วก็มีอีกขนมหนึ่งชื่อบาคลาวาต้องไปลองชิมที่ตุรกี มีขนมตุรกีอร่อยหลายอย่าง
เด็กจิ๋วมีปัญหากับไอ้ผ้ามากเลยฮะ
เดี๋ยวถือก่อน
นี่แอบก่อนเดี๋ยวคนเห็น
เดี๋ยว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  อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
เขามีเจ้าที่มาเดินจับตลอดเวลานะ
ใช่ เอาขอโทษทำเองไหม
อือฮึ
อย่างนี้เหรอ
อืมไม่ใช่โบแมน
เดี๋ยวหนูทำยังไง อ่ะอ่ะ
นี่นี่นี่แป๊บนึงนะคะ
จะ
เมื่อกี้มีคนมาทักด้วยว่าแคมูลกับจิ๋วใครเป็นแม่ใครเป็นลูก
เออปิดดิเขาบอกว่า
แล้วเห็นจิ๋วตัวสูงกว่ามั้ง
ใช่เขาคงเห็นพิมพ์ตัวสูงกว่าแล้วเขาบอกแม่หน้าเด็กคือถ้าเปิดนะ
แม่ใส่เสื้อการ์ตูนด้วยดิ
ใช่ถ้าเปิดหน้ามาก็จะตกใจ
นี่มันเป็นอย่างนี้เหรอ
นี่ได้อย่างเนี้ยอ่ะนี่แล้วก็พันมา
ผูกอะไรไหมผูกอะไรผูกมา
ไม่ไม่พันไปดีกว่าผูกมันจะตลกเอออย่างนี้เออได้แล้วได้แล้วป่ะ จะไปดูตรงอื่นของสนามบินบ้างป่ะ
เหมือนคนอินเดียไหมคะเอ้ยไม่ใช่อิหร่านไหมคะ
ไม่เหมือนเลยไป
ทำไมอะคะ
ตาก็ไม่ได้ละตาเป็นขีดอย่างพวกเรามันไม่เหมือนของเขาจะตาโตโต
น้ำหมวย
ตาโตกลมๆมีขุมตายาวๆตาคมๆ อ่ะเจอพรม
ฮะ
พรมจับได้อย่าไปจับอย่าไปจับเดี๋ยวเขาขายเลยพรมพรมเนี่ยที่ตุรกีก็มีนะคือแถวแถวเนี้ย
แอบจับได้ไหมคะอยากรู้ texture
เปอร์เซียอะไรแบบนี้เขาจะเขา
อุ้ยอุ้ยสะดุดล้มสะดุดล้ม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่เดี๋ยวโดน
ไม่ลองจับดู
เออคือพรมเนี่ยไม่ใช่ถูกด้วยนะแพงด้วยนะพรมแถวแถวย่านเนี้ย
อืม เป็นแสนเหรอคะ
ที่ตุรกีเดี๋ยวเขาที่ทัวร์เราอ่ะเขาจะมีพาไปดูโรงงานพรมด้วยแต่ว่าคือมันจะเป็นเหมือนแบบเขาเขาเรียกอะไรเข้าร้านรัฐบาลเหรออะไรเงี้ย
ถ้าของที่นี่ราคาหมื่นบาทไทยอะค่ะ หมื่นบาทแล้วมันก็ต้องเป็นเท่าไหร่ในอิหร่านนะคะ
ไม่แต่แฟนต้ากระป๋องละแสนอันนี้น่าจะเป็นพันล้านเลยนะ
หลายล้านอ่ะ
ใช่
<laughs> หลาย
เออ
ใช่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 
ล้าน ไม่รู้ เขามีผ้าขายเต็มเลย
เป็นเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้อะค่ะดูไม่ออกเจ็ดสี่ศูนย์แล้วก็กระยุกกระยุยคืออะไรไม่รู้อะ
หน่วยดูไม่ออก
อ่ะไปกันเถอะค่ะ
แต่ผ้าผืนนี้สวยกว่าที่จิ๋วใส่ไง
เนี่ยเหรอซื้อมาจากภูเก็ต
แต่ของแคมูลไม่สวย
อันนี้ซื้อมาจากเขมร
มันเหมือน เลอะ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 สกปรก
ของน้องพิมพ์ซื้อจากภูเก็ตนี่เขมร
มันเหมือนแบบ feel แม่มดอะค่ะ
เออรูปเหมือนเขมรจริงด้วย
ฮะ
เหมือนเขมรไงนะเขมร
เขมร หน้าไม่หน้าไม่เหมือนนะ อ่ะเราถึงเราต้องปิดกล้องแล้วร้อนมากเลยป๊าป๊าคืออ่ะเมื่อกี้ผ่านเข้ามาในเกตแล้วเวลาจะเอ็กซเรย์เขาก็จะมีแยกชายหญิงนะ
อืม
ผู้ชายไปค่ะ
ฮะเขาเอ็กซเรย์เหรอคะ
ก็เมื่อกี้เราเอากระเป๋าเข้าเครื่องอ่ะ
ก็ไม่ช้าไม่ช้า
<laughs> แล้วแม่ก็เสลอไงถอดรองเท้ากันใหญ่เลยเขาไม่ต้องถอดแล้วเขาก็โวยวายเจ้าหน้าที่ว่าไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดอะไรเงี้ยถอดไปแล้วเอาเข้าเครื่องไปเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เอาใส่ถาดหน้าเหรอ
อืม
เขาก็ใช่นั่นก็เราก็สงสัยทำไมไม่มีมีแยกแล้วคนข้างหน้าเราเขาถอดเราก็ถอดตามไง
ถาดเขาก็เลอะหมดสิครับหมด อ๋อ
เออเสร็จแล้วเข้ามาร้อนมากเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องรออีกตั้งประมาณชั่วโมงหนึ่งคือที่เนี่ยเอ่อเรามาต่อเครื่องเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเราซื้อทัวร์แบบให้มันราคาถูกหน่อยถ้าเราบินแบบมาฮานแอร์มาต่อเครื่องที่นี่ใช่ป่ะแล้วก็จะได้ทัวร์ราคาถูกแต่ว่าถ้าเกิดว่า
เฮ้ย
เอาแบบบินตรงแบบพวก Turkish Airlines อ่ะบินตรงไปตุรกีปุ๊บจากไทยไปตุรกีเลยก็มี
ทำไมไม่บินตรงอะคะมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาต่อเครื่อง
ป้าอยากมาเที่ยวอิหร่านไง
ไม่แต่ว่ามันจะ
หืม
มันจะแพงขึ้นเยอะเหมือนกันหลายพันอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าเอาถูกๆดีกว่าไง แล้วก็นี่ไงเป็นประสบการณ์ได้มาเที่ยวสนามบินอิหร่านเลยนะ ไม่ดีเหรอ
แต่เจ้าที่เขาค่อนข้างจะดุและ strict นะ
ดุ ดุดุเหมือนกัน
เวลาเข้ามาคุยเนี่ยเขาจะนี่ลักษณะแบบอ่ะอ่ะเนี่ยเนี่ยทำไมอย่างเงี้ยนะ
ใช่ชี้ชี้อืมอืมอะไรเงี้ย
อืม อืม
แบบว่าซีเรียสอะไรอย่างงี้ อ่ะ ก็นั่งรอไปร้อนมากค่ะ
เหรอ
มีอืม
อ่าหนึ่งสองสาม
แฟนต้าได้มาจากเครื่องบินนะคะ ฟอนต์ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เขียนว่าแฟนต้าเหรอ อันนี้แฟนต้าอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
หรือว่าไม่ใช่แฟนต้า อ๋อใช่แฟนต้า <laughs> น้ำส้มนะคะ กระป๋องน้อย คือบนเครื่องบินน่ะปกติก็จะถามว่า what would what would you like to drink อย่างงี้ใช่ไหมกินอะไร น้ำดื่มอะไร
ฟ้าบอก water นะ
ไม่หยิบไม่หยิบอะไรก็เนี่ยหยิบอันนี้ก็ยื่นยื่นมาเลย ไม่เห็น
อันนี้คนนิยมในประเทศนี้มั้งแม่
ทำไมเขาไม่ถามเราก่อนว่าเราจะกินอะไร
เพราะที่ร้านเมื่อกี้ก็เห็นมีแฟนต้าเยอะเลยใช่ไหม
อืม ใช่ๆๆเขาก็หยิบให้เลยอะ ไม่ถาม
หรือว่า
เดี๋ยวลองชิมสิแฟนต้าเหมือนบ้านเราไหม
เปิดกินได้เหรอคะ
เอาไปล้างก่อนนะ
เราไปล้างตรงอันนี้ก่อน
เอาไปล้างก่อนค่ะ
อ่ะพาเข้าดูห้องน้ำ เอ่อห้องน้ำในสนามบินนี่ยังเป็นแบบนี้อยู่เลยนั่งยองครับนั่งยอง แต่ว่าประดับประดาสวยงามนะแต่เป็นนั่งยอง
มีเน็ตแล้วนะคะ เย
มีเน็ต้ใช้แล้วมันมีฟรี Wi-Fi ให้ด้วยค่ะ
แล้วเช้าสมคำร่ำลือไหม
แต่ว่า อะไรนะ
ช้าไหม
ไม่รู้เพิ่ง connect อยู่นี้เองยังไม่ได้ทำอะไรเลย คือช้ามากเปิด Facebook มาจะดูคอมเมนต์จะตอบเมนต์ไม่ได้แบบชาค้างหน้าขาวมานานมากแล้ว ก็คือพี่ไกด์บอกว่าส่งรูปอะไรไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะว่ามันช้าไง
อ๋อไม่ได้บล็อกแต่มันช้า
ไม่ได้บล็อกแต่ว่าก็คือเทคได้อย่างเดียวเทคจะได้เร็ว
เดี๋ยวจะลองชิมแฟนต้านะคะ เฮ้ยป้าไว้ใจไม่ได้ป้าอาจจะเขย่าให้หนูเปิดป้าเปิดเลยค่ะ
กระป๋องละแสนเลยนะ อุ้ย อ่ะแฟนต้ากระป๋องละแสน
โอ้โห สุดยอดค่ะค่ะ นี่ทำไมควันขึ้นขนาดนี้เนี่ย
รสชาติเหมือนเมืองไทยไหม
มันไม่เย็นนะคะ ไม่เลยไม่อร่อย
แล้วเหมือนไหมล่ะ
รสชาติหนูไม่เคยกินแฟนต้าของเมืองไทยเลย
อ้าว แปลว นึกว่าจะใส่เครื่องเทศลงไปด้วย
ตลกแล้ว มันก็ต้องเหมือนเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันทุกที่เลยค่ะ
ไม่แน่หรอกเหมือนไหมเหมือนเหรอ
เหมือนเหมือนเหมือนค่ะป้าชิมดีค่ะ
ตาไม่กินน้ำมันลม
หนูก็ไม่กินแม่ แม่ลองชิมไหมคะ
ก็ปกตินี่
อย่าเล่น
อืม ก็แฟนต้าน้ำส้มปกติอะ